ร้านเพชรย่าเหมือนกันนะครับก็เป่าเค้กด้วยกันนะครับ
ครับเออเนาะเป็นวันเกิด
เริ่มแล้วนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday,
ก็ขอบคุณแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกคนนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจคืนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตลอดติดตามผลงานศรรามน้ำเพชรผ่านมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่ๆครับที่มาจากหลายๆสถานที่
ครับ
ก็ไม่รู้จะตอบแทนอะไรก็ขอกราบขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ